สวัสดีครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ พบกันช่วงเย็นๆนะครับ กับฟาร์มแพะแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย กานต์ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด สุขภาพแพะนะทั้งป้องกันอาการท้องอืดด้วยนะครับ ลดอาการไข้นะครับ ถ้าหากว่าแพะมีไข้ก็ทั้งสุขภาพโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหวัด และการดูแลสุขภาพแพะ บำรุงเลือดนะครับ เสริมแคลเซียม ช่วยขับพยาธินะครับ แล้วก็ช่วยให้แพะเจริญอาหาร สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ สั่งซื้อผ่านทาง Lazada พิมพ์คำว่า สมาร์ทโกดนะครับ เข้าไปที่ Lazada นะครับ search หาได้เลยนะครับ สั่งผ่านทางเพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม ก็ได้นะครับ หรือ เข้าไปที่เพจก็ได้นะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดทักข้อความได้เลย พี่น้องที่สอบถามสายตรง นะครับ ท่านสั่งซื้อสายตรงก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับ โทรเข้าไปสายตรง แล้วบอกว่าสั่งสมาร์ทโกด ผ่านสายตรง แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับ ท่านก็จะได้รับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองสำหรับการส่งด่วนทั่วไทย จัดส่งให้ฟรีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดครับ พูดถึงเรื่องของราคาแพะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กับราคาแพะล่าสุดนะครับ ทั้งการอัปเดตราคาแพะสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท พี่น้องทางใต้ซึ่งแจ้งราคาแพะแล้วก็ สอบถามราคาแพะส่งราคาแพะให้เราได้อัปเดตให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนแพะทางใต้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แพะทางจังหวัดน่านนะครับ นครพนมทางภาคเหนือก่อนนะครับ ภาคเหนือก่อนนะครับ ทางพะเยา เชียงราย เชียงใหม่ ตาก นะครับ น่านนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ราคาแพะอัปเดตล่าสุดประจำเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็ราคาแพะก่อนหน้านี้ทางอีสานกลางนะครับ อีสานบนแล้วก็อีสานล่างนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท บางพื้นที่นะครับ ก็ยังมีราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีราคาสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ พี่น้องทางโคราชทางสุรินทร์ ชัยภูมิแจ้งเข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่มีราคาอัปเดต นะครับ สูงสุดของทาง โคราชแล้วก็ทั้ง ชัยภูมินะครับ เพชรบูรณ์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ ราคาแพะจากต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งเรา ไม่ได้ลงคลิปในต้นต้นสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาแล้วก็ราคาแพะเบื้องต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท บางพื้นที่ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับซึ่งเราก็แจ้งให้กับ เอฟ ซี ได้ทราบนั่นเองครับว่าราคาเบื้องต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นราคาที่ คุณผู้ชมแจ้งกันเข้ามาด้วยนะครับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดแจ้งกันเข้ามานะครับ ส่วนราคาแพะประจำเดือนกรกฎาคม มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาที่ผ่านมานะครับบวกลบหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับแล้วก็ห้าจังหวัดนะครับจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่น สารคามร้อยเอ็ดและก็สุรินทร์นะครับนัดแพะ ประจำเดือนของแต่ละเดือนนะครับซึ่งเราก็ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเราแล้วก็ แพะที่อยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับถ้าหากว่าท่าน มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับหรือ อากาศเปลี่ยนอันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่ แปรปรวนนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่า ทั้งความร้อนด้วยนะครับทั้งสภาพอากาศที่มีฝุ่นด้วยในช่วงนี้แล้วก็ สัปดาห์ล่าสุดนะครับจากจากการที่มีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้านะครับก็ สภาพอากาศที่แพะจะต้องปรับตัวในเรื่องของ การอยู่บนโรงเรือนก็ดีนะครับหรือว่าอยู่ในสภาพอากาศที่เป็นที่โล่งแจ้งก็ดีหรือว่า ช่วงที่มี แพะที่มีการปล่อยไล่ทุ่งบ้างนะครับซึ่งจะต้องเปลี่ยนสภาพอากาศที่จากช่วงเช้านะครับพอช่วงเช้า แปดโมงเก้าโมงก็จะมีการปล่อยไล่ทุ่งนะครับก็การดูแลสุขภาพแพะในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เขา ปล่อยให้หากินอาหารเองในช่วงไล่ทุ่งนะครับ หกเจ็ด ชั่วโมงหลังจากนั้นก็แพะ จะมีอาหารเพียงพอหรือไม่เพียงพอหรือว่า ตามสภาพร่างกายที่ที่เขาต้องเผชิญในแต่ละวันนะครับก็ต้องหมั่นใส่ใจตรวจดูสุขภาพเบื้องต้นนะครับสำหรับการ การแพะปล่อยแพะไล่ทุ่งหรือว่าแพะที่ยืนโรงก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของน้ำเรื่องของอาหาร เรื่องของปัจจัย การบำรุงสำหรับแพะท้องก็ดีนะครับหรือว่าหลายๆส่วนที่ทำให้แพะนั้นจะมีสุขภาพที่ไม่ดีในช่วงนี้ได้นะครับก็ฝากสำหรับทุกท่านสมาชิกหลายท่านก็มีประสบการณ์อยู่แล้วครับผมเชื่อว่าประสบการณ์ได้หลายท่านได้หลายฟาร์มที่ ฟาร์มต่างๆนั้นประสบการณ์ก็ช่วยได้เยอะนะครับจากการที่ การค้นคว้าข้อมูลนะครับปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งทำให้เรามีประสบการณ์ทางด้าน การดูแลแพะนะครับที่ดีนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับกับอัปเดตราคาแพะ ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ สถานการณ์ทั้งภาพรวมทั้งหมด นะครับเกี่ยวขึ้นเกี่ยวข้องกับฟาร์มแพะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ดีนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่ ต่างก็มีกระแสเรื่องของการ ยกคอกก็ดีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็กระแสที่ เรื่องของแพะนมด้วยนะครับตอนนี้ก็มี หลายๆฟาร์มนะครับซึ่งกำลังจะเริ่มต้นของการเลี้ยงแพะนมด้วยนะครับในช่วงต้นหนาวนี้นะครับก็ฝากสำหรับทุกท่านที่ ติดต่อกันเข้ามาเรื่องของแพะนมนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ด้วยแล้วก็ทั้งส่วนของพี่น้องที่สนใจแพะนมแม่พันธุ์นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจบอกว่าอยากจะเลี้ยงแพะนมนะครับก็คำแนะนำสำหรับเท่าที่มีประสบการณ์ก็จะ ช่วยแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็แบ่งปันได้นิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะมีประสบการณ์ที่มี ผ่านการอบรมหรือว่าผ่านการเรียนรู้มาแล้วเบื้องต้นแล้วนะครับก็หลายๆท่านก็ให้กำลังใจกับทุกท่านกันแล้วกันนะครับสำหรับแพะที่จะ ท่านที่จะเลี้ยงแพะนมนั่นเองครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนล แล้วก็ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดด้วยนะครับก็ฝากขอบคุณสำหรับท่านที่สั่งสมาร์ทโกดผ่านทางสายตรงนะครับแค่ท่านแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็เข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือสั่งซื้อผ่านทางสายตรงนะครับหรือเข้าไป search หาใน Lazada แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Goat นะครับก็ท่านก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับสำหรับช่องทางที่เราเปิดโอกาสให้กับสมาชิกเพื่อนๆที่มีโอกาสได้ใช้สมุนไพรดีๆสำหรับการดูแลสุขภาพแพะเบื้องต้นนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กระดิ่งช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับช่องการแสงทองมีเดียชาแนลแล้วก็แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยเป็นเพจนะครับเข้าไปกดติดตามได้เลยครับเพจ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มก็เช่นเดียวกันนะครับเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งช่องให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับทีมงานวันนี้แสงทองมีเดียแอดเวอร์ไทซิ่ง สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับฝากขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ใช้บริการและก็สั่งซื้อกันเข้ามาทั่วไทยเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยแล้วก็มีทั้งการบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ